ซื้อ Honda มาล้าน M สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ แต่ละมื้อบ่สร้างหยังดอกผม เจอแต่งานวิจัยครับ งานวิจัย งานวิจัยล้วนๆ นี่เป็นชุดคลัตช์ของเวฟ125ครับ
Wow.
ชุดคลัตช์ของเวฟ125ครับพ่อแม่พี่น้อง คันนี้ครับ รถ 60,000 70,000 โลลูกค้าขี่รถคลัตช์หมด แต่เพิ่นเอาไปซ่อม ไปเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์ครับช่าง ไม่ระบุพิกัดที่ไหนเด้อ อันนี้ผมพูดให้ฟังครับ ผมเว้าให้ฟัง หนึ่ง สอง สาม แอคชั่น ตากล้อง เยี่ยม ตากล้องบอกว่าเยี่ยมนะครับ ตากล้องอยู่ผู้เดียวครับ ต้องทาบอกไว้ซื่อครับ ตัวนี้ก่อนสึกหรอหมด ตามอายุการใช้งาน คันนี้รถใช้งานนะครับ วิ่งวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 500 กิโลครับ อันนี้สึกตามอายุการใช้งาน วิ่งวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 500 โล ลูกค้าวิ่ง ส่งขนมปังครับ ส่งแซนด์วิช ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล เขามาหาผมให้ผมวิเคราะห์อาการสาเหตุ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ ไปหมดเลย นี่คือชุดคลัตช์ออโต้ ชุดคลัตช์สามก้อนนะครับ ชุดผ้าคลัตช์สามก้อน ตัวนี้ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่เนาะ ผมก็บ่เห็นกล้องเด้อ ผมตั้งกล้องถ่ายอยู่คนเดียว ตัวนี้สึกหรอหมดนะครับ ทำให้รถแบบคล้ายๆว่าอาการเลียคลัตช์ แล้วขี่ชักกระตุกกึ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 ก แต่เพิ่นคิดว่าโซ่สเตอร์มันหมดสภาพ เสื่อมสภาพ ที่มันทำการกระตุก เปลี่ยนมาแล้วก็อาการก็เหมือนเดิม เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง เลยมาปรึกษา ผมก็เลยบอกอาการไปว่า อาการแบบนี้มันบ่แม่นโซ่สเตอร์ครับ รถกระเด้า โซ่สเตอร์มันสิดังกึกกัก กึกกัก กึกกัก หรือถ้าโซ่บางข้อมันลั่นมันสิดังกึดกึด กระตุกคือกัน แต่มันกระตุกคล้ายๆคนละอาการ ตัวนี้เวลาคลัตช์มันหมดมันสิประมาณนี้ครับ ผมสาธิตให้เบิ่ง นี่ล่ะผมสาธิตทองจันทร์ให้เบิ่ง เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง ยังทำงานปั๊มได้ปกติ ชุดกรองน้ำมันเครื่องก็สะอาดดีครับ เพราะว่ารถเพิ่นใช้งานหนัก น้ำมันเครื่องเพิ่นเปลี่ยนตลอด กรองยังดีอยู่ แต่ผ้าคลัตช์หมดเลย คลัตช์หมด ลูกปืนหยังผมก็สิเปลี่ยนออก เพราะว่ามันใช้งานหนักแล้ว ปล่อยให้ใช้ไปอีกมันสิก่อน แล้วมันสิพัง แล้วเพิ่นสิมาว่าช่างคนที่ซ่อมคือบ่เปลี่ยนให้แต่ทีแรก เพิ่นก็สิว่าประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ผมพาวิเคราะห์และก็ดูอาการของอะไหล่ที่มันพังมันเสียตรงจุดครับ ชุดส่งกำลังครับตัวนี้ เนี่ยชุดส่งกำลัง ตัวนี้จำจริงมันโยกบ่ได้หลวมขนาดนี้ มันโยกได้แค่นิดเดียว ตัวนี้ก็มีอาการดังครับ นี่ครับ เห็นปะ บ่ได้ยินดอกเสียงไมค์นะครับ อันนี้ก็หลวมครับ หลวมเข้าหลวมออก ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเลย บ่ย้ำครับ เปลี่ยนทิ้งเลยถ้ามันหลวมจัดลักษณะนี้ นะครับ พูดแล้ว จริงๆมันโยกได้แค่นิดนึง เพราะมันเป็นลูกยาง ลูกยางกระชับนะครับ เป็นลูกยางกันกระแทกอยู่ข้างในนี่ เพิ่นอัด เพิ่นย่ำหมุดปั๊มไว้ในนี่ ในการประกอบเสื้อคลัตช์ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ผมพาชมอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางของผมเด็กบ้านนอกไว้นำแน่ครับ ขอบคุณมากครับในการรับชม ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ซ่อมรถแล้วครับ บ๊ายบายครับ